อื้อหือ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ Facebook ทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับเจอเจอกันวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่หนึ่ง มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงเวลาเที่ยงกับอีกห้านาทีพอดีนะครับช่วงนี้อาจจะมีหลายๆท่านหลายๆครอบครัวหลายคนนะครับอยู่ในช่วงของการที่จะรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของหลายๆท่านยังทำงานในภาควันหยุดประจำวันเสาร์นี้นะครับแล้วก็เป็นช่วงพักเที่ยงพอดีก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเที่ยงวันเสาร์นี้นะครับผมคุณลำชีจะพูดถึงในเรื่องราว ถ้าหากว่ากล่าวไปแล้วในส่วนของประเทศไทยของเรานะครับก็เรียกได้ว่ามีในส่วนของผลไม้นะครับมากมายหลากหลายชนิดมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเที่ยงวันนี้เหมาะเจาะกับการที่จะรับประทานอาหารมื้อเที่ยงพอดีพอดีผมคุณลำชีก็จะนำเสนอในส่วนของผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ผลไม้ที่ทำเงินและก็เป็นผลไม้ที่นำออกนะครับจากประเทศนะครับเรียกว่าสร้างเงินนะครับเม็ดเงินให้กับในส่วนของประเทศไทยของเรามากมายหลากหลายมหาศาลทีเดียวนะครับวันนี้ผมคนลำชีก็จะมีในส่วนของ ทุเรียนนะครับมาฝาก <laughs> ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับทราบหรือไม่ว่าเป็นในส่วนของทุเรียนสายพันธุ์อะไรนะครับลูกเล็กๆนะครับแต่ถ้าว่ามีในส่วนของเนื้อนะครับเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมลูกเล็กๆเมื่อวานนี้ ภรรยานะครับไปซื้อมาพอดีนะครับอยู่ที่ทางอำเภอชนบทนะครับอำเภอถิ่นเกิดของคนลำชีเองนะครับสองลูกนะครับเป็น กิโลกิโลละแปดสิบบาท <laughs> แต่คนเนืองแน่นนะครับซื้อกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอยู่ตรงเทศบาลตำบลชนบทนะครับพูดถึงเรื่องราวของทุเรียนแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ไทยที่ได้รับความนิยมแพร่หลายนะครับที่ผู้ที่ชื่นชอบนะครับในการรับประทานทุเรียนนะครับชอบทานทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในชาติและก็คนต่างชาตินะครับชื่นชอบนะครับหากว่าเรามีโอกาสติดตามคลิปนะครับเราจะเห็นในส่วนของทุเรียนหรือว่าดูเรียนเนี่ยนะครับอยู่ในส่วนของต่างประเทศก็มีนะครับมีจำหน่ายมีวางขายนะครับคุณผู้ชม นะครับวันนี้นะครับทุเรียนนะครับหากว่าท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับทุเรียนนะครับเราปลูกอย่างไรนะครับอายุเท่าไหร่ถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปด้วยนะครับหากว่าจำไม่ผิด ทุเรียนเดี๋ยวนี้ก็จะมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชะนีหมอนทองก้านยาว ทุเรียนเมืองนนท์อะไรเนี่ยประมาณทุเรียนภูเขาไฟนะครับหากว่าท่านใดนะครับที่รู้ว่าทุเรียนประเทศไทยของเราแล้วมีกี่สายพันธุ์มีกี่ชื่อก็คอมเมนต์มาบอกคนลำชีใต้คลิปด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับในส่วนของการปลูกทุเรียนนี้นะครับเราจะเห็นพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนนะครับส่วนมากเราจะเห็นการปลูกทุเรียนนะครับไปที่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง นะครับหากขึ้นมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของคนลำชีเองก็จะเป็นทาง บุรีรัมย์นะครับ บึงกาฬ กาฬสินธุ์นะครับ ตามที่ทราบข่าวมานะครับ แต่ที่แน่ๆในประเทศไทยของเราก็จะเป็นในส่วนของทางจังหวัดจันทบุรีนะครับ ศูนย์รวมของผลไม้ไม่ว่าจะเป็นพวกเงาะนะครับละมุดมังคุดนะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของทุเรียน และอีกมากมายหลากหลาย แต่ในส่วนของทุเรียนนี้นะครับ แม่บ้านไปซื้อมานะครับ โลละแปดสิบบาท ที่หน้าเทศบาลตำบลชนบทนะครับ เราจะมาลองรับประทานทุเรียนกันดูนะครับ วันนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของทุเรียนที่ลูกสาวคนเล็กนะครับ คุณครูเมย์ซื้อมาฝากคุณแม่นะครับ จะมีทั้งหมด สามชิ้นเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สี่ สี่ชิ้นนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท พอดีน้องช้างน้อยทานไปแล้วหนึ่งชิ้น เราจะมาลองแกะทุเรียนชิมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นรสชาติเช่นไร รู้สึกว่าห่อห่อได้มาตรฐานห่อสวยงามนะครับผู้ชมก็เป็นการ ในส่วนของทิชชู่นะครับ ตัดเป็นรูป ทรงของเรือ เรือสำเภาอะไรประมาณนั้นไหมครับ ประมาณนี้ห่อนะครับ มีที่จับห่อหุ้มด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ห่อแล้วก็มีการปิดสกอตเทปไว้ให้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นที่เช็ดมือไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคนละบัญชีจะลองมาลิ้มชิมรสกันนะครับ อืม ประมาณนี้ อืม นี่น่าจะเป็นในส่วนของ สายพันธุ์หมอนทองนะครับ เป็นทุเรียน ร้านไหนเนี่ย เป็นทุเรียนร้านคุณชายนะครับ มีเบอร์โทรแต่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน ลองชิมกันนะครับคุณผู้ชม มีความนุ่มกรอบ หอม หวาน อร่อย ด้านในจะนุ่ม นี่จะเป็นในส่วนของเมล็ดของทุเรียนนะครับคุณผู้ชม เนี่ยอร่อยมากครับ มาครับคุณผู้ชม อร่อยอร่อยเลย อื้อหือ อื้อหือ เยี่ยม